กระทรวงศึกษาธิการจับมือกระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมฉีดวัคซีนนักเรียนอายุ 12-18 ปี นางเกศทิพย์สุภาวนิชโฆษกกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนที่มีอายุระหว่าง 12-18 ปีนั้น โดยนายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้หารือร่วมกับราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยกรมควบคุมโรคและกรมอนามัยถึงเรื่องการจัดสรรวัคซีนและการวางแผนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ซึ่งทางแพทย์ระบุว่าการฉีดวัคซีนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กนักเรียนเป็นสำคัญและรอข้อมูลว่าจะมีวัคซีนเพิ่มเติมที่สามารถฉีดให้กับเด็กนักเรียนได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ นอกจากนี้กรมอนามัยจะวางแนวทางการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนโดยการฉีดวัคซีนให้กับเด็กทุกคนนั้นต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ปกครอง รวมทั้งกระทรวงศึกษาธิการจะประชาสัมพันธ์ให้ความรู้และความคืบหน้าว่าจะมีวัคซีนมาเมื่อไหร่ และผู้ปกครองนักเรียนจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการจะต้องรอข้อมูลที่ชัดเจนจากกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งว่าจะมีแผนกระจายวัคซีนอย่างไร และกระทรวงศึกษาธิการจะวางแผนฉีดวัคซีนร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างไร ให้เด็กได้รับวัคซีนที่รวดเร็วที่สุดโดยนางเกศทิพย์สุภาวนิชโฆษกกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าถ้าวัคซีนมาตามแผนโดยภาคเรียนที่ 2 และทุกหน่วยงานบริการมีการจัดการเตรียมความพร้อมในทุกด้านก็จะสามารถดำเนินการเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมแผนรองรับร่วมกับกรมอนามัยจัดแนวปฏิบัติ Sandbox Safety in School ให้นักเรียนได้เรียนในโรงเรียนด้วยความปลอดภัยโดยจะจำกัดบุคคลเข้าออกโรงเรียนอย่างชัดเจนและจะมีการคัดกรองตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยวิธี Rapid Antigen Test เน้นการทำทุกกิจกรรมในรูปแบบ Bubble and Seal และระบบติดตามเข้มงวดของครูและบุคลากรพร้อมเฝ้าระวังสุ่มตรวจทุก 14 วันหรือ 1 เดือนต่อภาคเรียนรวมถึงการประเมินความเสี่ยงผ่านไทยเซฟไทยอย่างสม่ำเสมอโดยจะคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญที่สุด